สวัสดีค่ะพี่น้อง ไฟไหม้จ้ะไฟไหม้ ดูไฟธรรมชาติพี่น้องเอ้ย จ้ะ เข้าก็เข้ายากแฮะ
เอ๊ะมันต้องโค้งหลังนี่มันเหมือนมาสักกัน โอ้บ้านหลังนี่มันจะ เร็ว
เร็ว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 
หลังเพมันจะโดนไปตัวเนี่ย ดูกว่าจะได้มา โอ้เขาจอดเนี่ยตัดนี่รถอ่ะ เร็ว
ซอยขีดเหีย ซอยแคบเหีย
เขาจะพูดเขาจริงดูมาดิ มันต้องเข้าตรงเพอ่ะ
ไปสองเนาะหนึ่ง
นี่นี่ต้องเข้าซอยเพน่ะ
นะ รถปิกอัพคันนั้นน่ะจอดกลางถนนเลยอ่ะ โอ้ยเนาะ
รู้วอดแล้วเหรออ่ะ
มีคนเข้าไปบอดแล้วก็ มีมีอย่างก็เปิ้นฉีดไอ้นั่นน่ะที่
โอ้กลับบ้าน
เจ็ดจับ
นี่บ้านนั่นแก๊สรั่วเนอะทุกคนห้ามเข้าใกล้นะเจ้า แก๊สรั่วนะคะห้ามเข้าใกล้เนอะ
อ๋อ
ยืนถ่ายอยู่เลยครับ
อ่า
เออ
เอา
โตสามสิบแล้วต้องประกายเหมือนกัน
ค่ะพี่น้อง โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาเลยจ้ะเนอะ ค่ะ ใกล้จะปีใหม่เนาะพี่น้องเอ้ยแก๊สรั่วจ้ะพี่น้องดีนะบ่ได้เสียหายมากมายเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อจ้ะเด้อ อยู่กับขอให้ทุกคนอยู่ แคล้วขาดปลอดภัยเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เมนู อ่า หลังที่กินฉลองหมูไปนั่นจ้ะ อันนี้เป็นแซลมอนนะจ๊ะ อาหารฝรั่งจ้ะ สเต็กแซลมอน อยู่ในระหว่างคริสต์มาสนี่แหละเลือดพี่น้องมันมีอยู่สามมื้อเนาะจ้ะ เป็นวันแท้ๆของเพิ่นยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกใช่ไหม
ครับ
อ่าเอาผิดพี่น้องเลยแต่เขากินหมูในกินวันที่ยี่สิบสามเนาะนี่พี่น้องกินอีกแล้ว เมนูแซลมอนสเต็กสเต็กแซลมอนนี่พี่น้องไปตาแสบบอจ่ามาเด้อมากินน้ำกัน นี่ค่ะ หน้าตา สเต็กแซลมอน มาจ้าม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 าห่อน <laughs> วันนี้กินแบบสบายสบายมาเด้อจ้ะ
อร่อยไหม
กินไข่เบิ้งโอ้แม่ลูกตาเทศอร่อยครับรุดมือพี่น้องเลยข้างซ้ายเนี่ยบ่ค่อยถนัดเท่าไหร่สองมือยังมื้อแรกนะบ่ได้กินข้าวพี่น้องมันเป็นอาหารฝรั่งเนาะแต่มาแซ่บบ่แซ่บดูพี่น้องแซ่บว่าปลาแซลมอนเนี่ยไม่แพงเนาะไปเบิ่งมื้อนั้นอยู่แมคโครชื่อเป็นตัวแล้วพี่น้องตอนนั้นที่ Tim ซื้อเนี่ยร้อยห้าสิบเอ้ยสามร้อยห้าสิบกิโลหนึ่งเนาะจ้ะ
ไม่แพง
เขา เขาซื้อมาเป็นตัวมันพันกว่าบาทเนี่ยพี่น้องแต่ก็บ่ได้กินบ่อยเนาะคือมันกันยังพันเบิดนั่นแหละในความหมายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัวบักใหญ่เนาะจ้ะมันยังกินอยู่สามเวลาก็กินแต่ปลาเนี่ยกินบ่อยแต่ก็บ่ค่อยเฮ็ดคลิปหรอกพี่น้องเอ้ยรอบที่ไทยเลยล่ะปลาเนี่ยนะคะเอาไปกินแบบจงไปกินคริสต์มาสนะในความหมายของของคุณสามีเนาะแบบพี่น้องแบบเขาเขาเอ่ยยังเกาะเป็นยังเกาะโอโอเมก้าสามที่บ่มาเริ่มมาเริ่มมากินน้ำกันเอาละก็สิเง่าไปพี่น้องมาต่ออาหารฝรั่งสุขสันต์วันคริสต์มาสด้วยจ้ะเด้อ